วัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตนะครับตัว Expert Advisor Studio ที่ผมทำไว้เนาะในในคลิป episode หนึ่งคราวก่อน แต่ตอนนี้สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาคือเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้วเนาะแล้วผมจะ add ตัววิธีการในการคัดเลือก robot หรือว่า Expert Advisor นะครับเอามาใช้ว่าเลือกยังไงนะ ตอนนี้ตัว strategy เราอะมีการ generate ไปประมาณเกือบ ห้า ล้านเนาะสี่ล้านหกประมาณนะครับ ผ่านการ validation ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือกมาจริงๆประมาณจากตัวนี้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ตัว strategy ที่ผ่านการคัดเลือกก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ หลักๆผมจะใช้ return ส่วน drawdown เนาะในการพิจารณา ถ้าผมจะเลือกเป็น balance มันก็ได้ ลองเลือก balance ดูมันก็จะเปลี่ยนลำดับไป คือเงินต้นประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ เล่น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ เป็นแท่งเทียน หนึ่ง นาทีนะครับ เอ็ม หนึ่ง เลย เรามาดูกันตัวแรกก่อนเนาะ มาที่ตัว indicator แล้วก็คลิกเข้าไปในกราฟ balance มันก็จะเป็น part ของตัว strategy เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ก็จะพบว่า อี เอ ตัวนี้เก่งเดือนตุลานะฮะ เห็นไหมกำไรประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ราว หนึ่งหมื่นหกพัน จุดเนาะ เล่น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ติดลบไปนิดหน่อยเดือนหนึ่ง แต่สี่รวมแล้วบวกนะครับ สิ่งที่ผมจะมองหาคือผมจะมองหาเดือนที่ November บวกเยอะๆนะครับ คือผมจะเล็งเลยว่า อี เอ ตัวนี้เก่งเดือนนี้ อี เอ ตัวนี้เก่งเดือนนี้ เขาจะได้ อี เอ ประมาณ ห้า รูปแบบ แต่โดยรวมเนี่ยมันต้องไม่ได้แย่นะครับ เส้น equity equity curve ต้องสวยเนาะ ดูตัวที่สอง มันมีโอกาสที่ September จะบวกสูง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า มันเป็นเดือนที่เล่นง่ายเนาะ อันนี้ September เก่งเห็นไหม อ่า นี่ก็น่าสนใจ ก็จะ add เข้ามาเป็นตัวที่สองเนาะ คือตรงนี้เราสามารถ add เข้ามาที่ portfolio ได้นะ ผมลบอันเก่ากัน ก็โอเคนะครับ ก็บวกเข้าไป กดเครื่องหมายบวก มันก็อยู่ใน portfolio แล้ว ตัวที่สองบวก อยู่ใน portfolio แล้ว กันหาย แต่ความจริงไม่หายหรอกนะครับ คลิกไปดูต่อ Stat info เก่งเดือน August เออ โอเคนี่ ลบเดือนนี้ก็ช่างมัน ไม่สำคัญ add ไปเลย หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามเนาะ ดูตัวนี้ก็ได้นะครับ เก้าสามเจ็ด เนาะ มีหาอยู่ตรง ไอ ดี กดเครื่องหมายบวก มันก็จะเข้าไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่ต้องดูอีกอย่างคือ อาจจะผมพาดูตัวที่สี่ เมื่อไหร่ที่มันจุดสองแสดงว่ามันมีการ optimize ค่า indicator เนาะ ผมไม่ค่อยเลือกนะ ผมจะเลือกจุดหนึ่งธรรมดาเนี่ย ตัวที่ผ่านเข้ามา equity curve ความจริงมันก็สวยนะ มันมีการจังหวะย่อตัวของ balance หรือว่ากำไรอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า stagnation ที่อาจจะยาวหน่อย ประมาณสามเดือนหนึ่งอ่ะ สามสิบสี่ วันที่ไม่ทำกำไรนะ เก่ง September ก็ไม่เลือกถูกไหม เราต้องหาเดือนที่เก่ง November เดือนเนี่ย สองเดือนเนี่ย ไม่เอา ไปต่อ สี่สิบเอ็ด ไม่เอา หกแปดศูนย์ อ่ะเก่งเดือน August ก็เออเอาไปก่อนแล้วกัน หกแปดศูนย์ ใช่ไหมครับข้างล่างเนาะ มีอีกอย่างที่ต้องรู้ด้วยก็คือว่า เวลาที่เรากดมาดู strategy อ่ะ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปดู journal เนาะคือคือมันเทรดอะไรบ้างอ่ะ หลายๆครั้งที่เราจะโดนหลอกเห็นไหม อันนี้มันมีเอ่อ มีแพ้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 มาเรื่อยๆเนาะ อ้าว เดี๋ยวนะไม่ใช่มันแพ้มาทุกไม้เลยเหรอ แล้วมาชนะไม้สุดท้ายนะผมว่า อ้าวยุ่งละ ให้ชนะไม้สุดท้ายนะครับเห็นไหม อันนี้ก็ไม่เอาเนาะ หกแปดศูนย์ <laughs> นี่ก็โดนหลอกนะครับนี่ทำคลิปไปโดนหลอกไปนะครับหกแปดศูนย์ no ไปปิดซะ ไอ้ที่ผมเลือกไปแล้วแล้วมันอาจจะผิดเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ปิดทิ้งไปเลยเราไม่ มาเสียเวลากับ อี เอ พวกนี้นะ อ้าวไปดูใหม่สิตัวที่เราเลือกแล้วเรารู้สึกว่ามันดีเนี่ยมันจริงหรือเปล่า อ่านี่ดูโอเคกว่าไหมมีกำไรกำไรขาดทุน มันดูเป็น อี เอ จริงเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือก robot เราไปใช้เนี่ยอย่าลืมดูตรงนี้ผมบางทีผมก็ลืมแล้วผมไม่เข้าใจนะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น ไปเล่นจริงมันก็ มันแพ้จนแบบ ไม่มีไม้ชนะอ่าอันนี้ work อันนี้ work ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งผ่าน ตัวที่สอง สี่สิบจุดหนึ่ง คือถ้ามันไม่ work ผมก็จะ ลบอย่างเดียวนะไม่ต้องเอาไว้ให้วุ่นวาย อ่าบวกนะ อันนี้ดูไม่น่าไว้ใจนะครับ แพ้ทุกไม้เนาะ แต่มันชนะนานๆทีนะ เดี๋ยวดูวันที่เข้าก่อน ค้างไว้เป็นอาทิตย์เลยเว้ย ตัวนี้ก็ หนึ่งวันนะครับประมาณเนาะวันที่ชนะเนาะ สังเกตว่ามันเซตเป็นการชนะแบบ ใหญ่อลังการมากนะครับเนี่ย risk reward แบบระดับหนึ่งต่อสิบเลยนะ โอ้ยเนี่ยจะไม้สุดท้ายมันชนะแปลกๆน่าเสียดายเนาะ เนี่ยคือมันคือมันเข้าลองไม้สุดท้ายแล้วกราฟปัจจุบันมันมันขึ้นไง ไม่เอานะครับอย่างนี้ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เอาไม่เสียดายครับก็ <laughs> ไปหาใหม่ สี่สิบลบทิ้ง อ่ะเก้าสามเจ็ดสิ ดู journal เนาะ เอาอีกแล้วอันนี้ลบทุกไม้นะครับ สุ่มดูเนี่ยก็ โห เป็นหน้าสุดท้ายดีกว่า บวกหลักพันเนาะ มันแพ้เยอะเกินนะครับนี่เป็นแบบ มันดูไม่อยู่กับความเป็นจริงนะครับ ช่างมันไปทำลายทิ้ง เก้าสามเจ็ดลบ โดยหลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ก็ถามมาได้เนาะ ผมก็จะหาไปเงี้ยไปเรื่อยสะสมได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีวะ แล้วก็เดี๋ยวหาต่อ สี่สิบจุดหนึ่ง ไม่ได้ใช่ไหม เก้าสามเจ็ด ไม่ได้ อ่ะ สองสี่ห้า work ไป ก็มาไล่ดูจนกว่าจะเจอตัวเก่งของแต่ละเดือนเลย แล้วแต่นะครับ อาจจะดูตัวค่าเฉลี่ย หรือตัวที่มัน support ซึ่งกันและกันในในวันที่ อี เอ ตัวหนึ่งแย่ อี เอ ตัวนี้ต้องดีนะครับ หมายความว่าดูดูเป็นเดือนไปก็ได้เนาะ อ่า นี่เก่ง September ก็น่าสนใจ มาดู Journal สิ อ่า นี่ยังสวยเห็นไหม ชนะแพ้แพ้แพ้ เออ มันต้องอย่างนี้ครับ มีแพ้บ้างชนะบ้างประปรายปนกันนะ ไม่ใช่มา โห แม่งแพ้เป็นร้อยไม้ <laughs> ไม่ชนะครั้งเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ work ดูดเข้าไปเลย สอง สี่ ห้า จุดสอง อ่า จุดสองก็เอาไปก่อนแล้วกันวะ เข้าไปก่อนเนาะ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ดูว่ามัน valid หรือเปล่า หมายถึงว่าเขาจะมีตัวการปรับนะ การทำ normalization เนี่ย มันจะปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่วิธีการเข้าของตัว indicator มันจะทำดูแล้วมันกำไรมันเยอะขึ้นไหม มันก็จะขึ้นตรงนี้ หลังทำกำไรเยอะขึ้นนะ return สู่ดาวเยอะขึ้น profit profit factor เยอะขึ้น ผมว่าไม่จำเป็น ก็แล้วแต่ถ้าชอบอวนที่ขนาดพอดีกับปลาที่เราได้มาแล้วเนี่ย มันก็ทำได้ แต่มันไม่ได้การันตีว่าปลาในอนาคตมันจะไซส์ขนาดเท่ากับอวน แล้วมันเหมาะสมกับอวนหรือเปล่า ที่ผมเคยพูดไปคลิปก่อนๆหน้านั้น บางทีเราเซตอวนให้มันเหมาะกับปลาตัวนี้เกินไป พอเราไปใส่ณทะเลที่หนึ่งหรือเวลาอีกเวลาหนึ่งอะปลาที่เข้ามาอาจจะคนละไซส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มันดีแหละ พูดง่ายๆ เพราะมันเห็นข้อมูลแล้วไง มันก็ทำให้มันดี อันนี้ก็ไม่เอา ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องกดนะครับ ถ้ากดมันก็จะ save เลยนะ มันก็จะเป็น เก้าสามหกจุดสอง ส่วนตัวนี้ walk forward มันเป็นการทำ normalization เนาะเขาก็จะเช็คเป็น part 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 แหละว่า คือมันใช้ค่าทางสถิติ ผมไม่แน่ใจว่าโค้ดมันเขียนยังไงเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ แต่มันจะมีคำว่า common acceptance criteria มันจะมาอยู่ตรงนี้ที่เราเซตไว้ว่าจะให้มันดูอะไร ทำเป็น ห้า segment นะครับ เอา out sample สามสิบเปอร์เซ็นต์ range แต่ละ range ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เขาจะหาตัว net balance ที่ดีที่สุด มาดูกันว่ามัน normalize หรือเปล่า มันมีโอกาส normalize สูงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็คือตัว top top ของ สี่ห้า ล้านเนาะ แผนผมคือจะ run ประมาณ เอ่อ สิบ ล้าน เดี๋ยวเราจะเลือกตัวที่ดีมานะครับ เพราะฉะนั้นกราฟมันตอนนี้มันน่าจะลงละ part สองไม่ไม่ไม่ชนะ equity chart มันก็จะแพ้ใช่ไหมลงมาละ เดี๋ยว part สามชนะไหมนี่ผมไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อะถ้าถ้าทำมันก็ มันไม่การันตี ปัจจุบันไม่การันตีอนาคตอยู่ดีอะครับ มันก็เป็นการสุ่มข้อมูลทางสถิติจากอดีต อาจจะไม่ได้บอกอะไรเนาะ แล้วก็พอร์ตอื่นๆ เดี๋ยวพามาดูต่อเนาะ อัปเดต ก็น่าจะบวกนะครับวันนี้สำหรับตัว บอททอง อุ๊ย มาผิดเซิร์ฟเดี๋ยว อันนี้แผน ผมใช้ตัว เดี๋ยวมาดูกัน indicator ผมเองเนาะ วันนี้กำไรเท่าไหร่ละ สี่พัน เนาะ แต่เล่นหนักก็ประมาณ สี่พัน จุดแหละครับ แล้วก็ตอนนี้ขายอยู่ประมาณ ห้าพัน ส่วนใหญ่ผมจะเล่น sideway นะ พูดง่ายๆคือมี buy เข้า sell มี sell เข้า buy น่าจะเป็นตัว linear regression ที่ที่ run ไว้เนาะ ส่วนอีกตัวที่เป็นบอทเป็นก้อนทองเลยก็บวกอยู่ ห้าร้อย ออเดอร์ปิดไปหรือยังวันนี้ today อ่ะมีชนะมาสองไม้เนาะ ก็ได้หกร้อย ก็โอเค แต่มัน time frame ห้าเนาะ ผมเลือกมาเนี่ย คือตอนที่เลือกตอนนั้นนะมันก็ <laughs> มันเป็น time frame ห้า ผมเซตให้ไม่มี ที พี เอส แอล ด้วยซ้ำเนาะ ก็เลือกมาตัวที่ ในแต่ละเดือนนะมันมัน support ซึ่งกันและกันสองคู่นะครับ ก็เอามารวมกัน เออ มันก็ออกมาก็ใช้ได้นะ ตอนนี้ผมแชร์ใน คอมเมนต์ เอ่อ เกี่ยวกับตัว robot อยู่อันหนึ่งนะครับ ลองลองไปหาดู ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาในเพจได้ ก็แชร์ฟรีเนาะ มีได้โค้ดไปเลยนะครับ สามารถเอาไปทำได้หมด สามารถหลบข่าว เลือกข่าว ที่จะหลบได้เป็นวินาทีเกี่ยวกับค่าเงินไหนได้เลยนะครับ นี่อัศจรรย์มาก เนาะ เลือกได้หมด สมมติจะเปิดก็ทำได้ ผมไม่ได้เปิดอะ ก็ รันไปเลย ถ้ามันมีข่าวมาเข้าทางเราเราก็ชนะแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตครั้งสุดท้ายหลังมันครบ สิบ ล้านอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณ สองสาม วัน ตอนนี้เท่าไหร่ละ สี่ล้านหก อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวมาแชร์กันเนาะ สวัสดีครับ